ลมพัดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมารีบทอดผ้ากันเลยนะครับ เดี๋ยว ลมหมาอีก จุดไฟไม่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยว ผืนแรกนะครับ ก็ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่ง หนึ่งคุณชยานันท์ตื้อตัน สองคุณเต้ สามคุณธีรพัฒน์ สี่คุณสิทธิพรสุภมิตร โชคชัยประธานนักเรียน ห้านายณัฐนันท์หมุนทาพงษ์จากช่องสัปเหร่อ แชนแนล ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ แล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับชุดที่สองนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ หนึ่งคุณปณวิทย์สุขเกิด สองคุณกิติพงศ์ศรีภูมิ สามคุณสุภดิษฐ์ชูมาก สี่คุณชุติวัฒน์คำชาย ห้าคุณเติมพงษ์พุ่มเกิดครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ชุดที่สามนะครับ มีสองคนเองนะครับ หนึ่งช่องตั้งเอง สองคุณภัทรพงษ์ตีเมฆ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
จวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับต่อไปเป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ช่องอาร์มแชนแนล ทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ แล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับทอดผ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาปูเสโยงลงครับ วันนี้รีบหน่อยครับ เพราะว่า ลมหมาลมพัดครับ ตอนไหนไม่พัดแล้วชอบพัดตอนเผาศพ ไม่อยากพูดเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พอเผาได้นะครับ ก็ลมก็พัดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวเราก็เผากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเทปนะครับที่แปะไว้ เดี๋ยวเราจะแกะเทปกับ เดี๋ยวเราจะแกะสกอตเทปที่แปะไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาโลงกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้เปิดดูเลยนะครับ สองวัน อืม ก็นี่นะครับศพหนูนะครับ ก็อย่างที่บอกครับได้โรยปูนขาวกับถ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูหน้าดิ นี่นะครับ นี่ครับหนู ตัวนิ่ม ครับเดี๋ยวเราจะมาราด น้ำมันกันนะครับ ที่ใช้ก็น้ำมันเก้าห้านะครับ นี่นะครับ ลมพัดอีกแล้วนะครับ อ่าครับเท่านี้พอนะครับ รูปโคนนะครับพวงลมพวงหลีด โคนมาเลย อ่ะไม่เป็นไร เผาอย่างนี้แหละ ปิดฝาโลงนะครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวน้ำมันโคนไม่ได้เผาอีก งานเยอะจริง พวงหลีดนะครับพวงหลีดก็ ไว้ตรงนู้นนะครับต้องตั้งแล้ว อืม อืมไป เดี๋ยวค่อยราดนะครับน้ำมัน เดี๋ยวดึงผ้าข้างในก่อนก่อน โอ้โหลมมาอย่างแรงมากครับตอนนี้ พอครับ แม่น้ำมันจะโคนสิแก เดี๋ยวเรา จะมาปิดเลยนะ เนี่ยครับ เผาแล้วนะครับ
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขาย
ก็ไฟลุกเลยนะครับ
เว ทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา
ก็สู่สุคตินะครับ นี่นะครับ
อทุกขมสุขายเว
ปิดประตูนะ
ทนาย สัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธรรมธัมมาเน
พระคุณเจ้าก็ได้สวด
ววิปากนวิปาก
ส่งดวงวิญญาณด้วยนะ
ธรรมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมา
นี่ครับ ใต้ช่องลมนะ เทียนหยดน้ำเทียนหยดน้ำ แล้วก็รถ แรงนะ
อนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเล
ของตก ครับก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็เราจะมาเก็บกระดูกนะครับ
ส สังกิเล สิกาธัมมา